สวัสดีครับสวัสดีมื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าครับมื้อนี้ มาโปะ เงื่อนครับมาโปะห้อยเฮาตัว ไม้ฟ้า นี่ครับ พากันโตะโปะกับบ่าวตุ้ย ผู้รับเหมา เงินพัน เพิ่น เอ่อ คุมลูกน้องอย่างหนักเลยครับช่วงนี้ <laughs> โอ้ ฮะ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นมาแล้วคุณ นี่ครับ เฮา พากันโป้แล้วเฮาก็จะคัด คัดแล้วเฮาก็จะทาสีครับเพราะว่าเฮาก็เฮาก็จะแล้วแล้ว ใกล้แล้วอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์จักอยู่ไส โอ้พุ่นน่ะโทรปั๊บมาปุ๊บเลยพุ่นน่ะโอ้ วิโรจน์พาเพิ่นครับให้เพิ่นมาเมือง ขอบหน้าต่างให้ครับ นี่ครับดีนี่ <coughs> เป็นยังไงนี่พิจารณานี่เอ็ดให้ได้บ่นี่
โอ
มัน้พังครับนี่
โอ้ได้ได้ได้ครับมีเปลี่ยนครับ
แม่นบ่ครับ
มีเปลี่ยน
ได้เนาะ
ไม่มีปัญหา
โอ้
เอ้า สร้างตุ้ยตัวนี้
<laughs>
บุ้ย
ฮ่าบ่พอกันละบัดนี้
โอ้ สิบปิลำซะปิลำจังเห็นองค์มายามมัง
ได้
โอ้
อันนี้สาเหตุนี่คือพากันนั่งหัก บ่ได้เอาเสริมเหล็กข้างในครับ
บ่
เขาบ่ได้เล็กอีกข่อยเลย
บ่ได้เอาบ่ได้เอาเหล็กใส่ข้างใน
บ่แล้ว
บานภาคเอาเหล็กมากายบานนี่
ข้างใน
อ๋อ
พาเหล็กมากายพากันขึ้นสองคน
เอามาเปลี่ยนให้ได้จะได้โป้เลยแล้ว เมื่อใดบ้าง
อืม โอ้ ถอดออกถอดออก
ถอด
ถอดที่ไหนล่ะครับ
เอากันน็อตข้างในเนาะ จะต่อยข้างล่างพุดออกเลย
มันมันต้องได้ถอด ถอดถอดออกเมด
ไม่จะถอดจะได้เขา เอาตั้งแล้วเอาเหล็กซบของใน
อ๋อ
เหล็กซบใส่ได้ในแล้วก็เอาตัวนี้พอดีกับเหล็กนี่
อืม อ๋อ
ถ้าไม่ถอดได้เขาไม่ได้ขึ้นอุกเลย
โอ้ยจังได๋บาด
เปลี่ยน
ได้มากออก
เปลี่ยนบานใหม่บ่ครับเรื่องไหน
เปลี่ยนมันมันมันเปลี่ยนมาเสียน
อ๋อ
ออกเลยตัวนี้ มาสุบมายิ่งไม่
โอ
ที่แรกว่าจะนั่นที่แรกว่าจะเนื้อเนื้อเขาจะตีกรอบไว้ให้เจ้ามาใส่
้ อ่า
บ่แม่นว่า มันไปซื้อสำเร็จมามันบางสำเร็จ
อืม บ่ อืมเอ็ดหยังนี่พากันเอ็ดหยังนี่
พากันปูเหรียญของกันหน่อยครับ
ว่า
<laughs> พากันเหรียญของกันหน่อยทางพุ่นเป็นยังไงครับทางพุ่น
มาสร้างเอ็ดเปลี่ยน
<laughs> ทางทางพุ่นเป็นยังไงสัน
มันใช่ โอ้แต่ได้ไปอยู่ให้
เงินบานิพนธ์น่ะ
ให้ตาสร้างไปสามคนมัน
โอ้
เอาขาดหน้ากับ ขาดก้ามันเหลือ
เอ็ดเรียก
หน้าดำแล้วมันเหลือมันเอ๊ะจังไดมันก็ขาด
เอ็ด
แล้วนั้น
<laughs> คาดไปน้ำบุญละที่เพราะได้ดำเบิดก้าโอ
เออ แม่น้ เหลือล่างรถไถแล้วก็หากันแล้วกำลังสิออกไปเบิ่ง
บ่ได้เข้าไปพุ่นเลยมื้อนี้
อืมแม่น เฮ็ดหยังเนาะอันนี้เนาะ นี่
เฮ็ดจังได
ป่าเนี่ย
สิตีฟ้า
เจ๊จังสี่
น้องยังบ่แล้ว
เฮ็ดจังไดครับ
สูตรให้สูตรมัน
ยังบ่สารครับ
สูตรไผอีก
<laughs> เฮ็ดผิดบ่ดิ
เขาไม่สิใส่ตัวนอนก่อน เขาก็ใส่ตัวตั้งก่อนนะเนาะ
เออ บ่จะตั้งชื่ออยู่เทิง
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมันมีอยู่ของมัน
เขาก็ใส่ตัวตั้งก่อนตัว
แตกติ๊กเลยบัดหมอค่อยสั่นหรอกว่าหยัง
แม่นบ่
สร้างตุ้ยพระอีไลบ้าได้เลย
โอ้โป โปบ่เนี่ย
จักโป้จักอืบแล้วเขาอืบพากันอืบบ่เนาะ
พากันเลยของขึ้นน้อยครับ
เขาเลยไล่ขาพัดกี่แตกเลย
โอ้ยเบิ่งสิโปให้เบิ่ง
คนลูกน้องเจ้า
ใช้เกียง
บ่มีแล้ว
นั่งครับเกียงอยู่ซึ่ง
ปูนเบิดล่ะ
หวี เกียงไงแหม
เกียงใหญ่อยู่
มีแต่เบอร์สาม
หานิ้วแหม
บ่มี
หวี โอ้ยตายแล้วตีเอ้ยป่านเนี่ย
มันต้องใส่หานิ้วครับ
อืม
งานนิ้วเนาะ
หานิ้วลูกมันสิบ่ได้ขัดเลย
เป็นไดครับสร้างใหญ่มาเองเลยโทรให้สร้างใหญ่มาดำเนินการครับอยู่นี่
เอ้ ย
<laughs> พอดีบ่ได้ขับไปโคกหนองนา
บ่มัน จะมีเวียกเฮ็ดนะมันนอนมันจะนอนเลย
ผู้ใดใส่ประตูเนี่ย
สร้างดำครับอันนั้น <laughs>
ก็สิร้อยสูงเถอะ
กระเบื้องนี่
เอ๊ะ
กระเบื้องครับ
ผู้กระเบื้องบ่
แมนครับผม
โอ้แล้วมันไปใส่สร้างหลังกัน
สร้างดำ
ไปแล้ว
โอ้
นี่ครับเพิ่นมาสำรวจโทรให้เพิ่นมาสำรวจ
โอ้ ตายแล้วตายแล้วเอาปูนยังเอาปูนยังขาด
<laughs> นี่เด้ครับปูน
ดูละวัน ดูละวันดูละวันดูละวัน
แตกต่างกันหลายเนาะ
อืม ต้องใส่หานิ้วสำหรับตุ้ย
นี่แล้วเขาซื้อมาให้ไปก็เอาเลยนะ
มันจังแล้ว
เพิ่นบอกสร้างมันว่าสองนิ้วกับสามนิ้วว่าซั่น
ตอนนี้ว่าโป่หัวน็อต
เออ
หัวน็อตปลาแอว ข้างนอก
อันนั้นก็จะได้แก้ใหม่อีกเด้รอบที่สามเด้
บ่
พื้น
เป็นไรบ้าง
น็อตมันสั่น
เป็นอะไรบ้าง
น็อตมันสั่นบัด ได้ซื้อน็อตมาใส่ไหมครับบัด
เอา
น็อตมันหลุดหมดนะคนยางไปยางมาหลุดหมด
มันหลุดบ่
แม่นครับย่างตึบๆตามๆหลุดเบิดเลย
เพราะว่ามันซื้อมา
บ่
แม่น
ผู้เดียว
มันต้องเอาน็อตตัวซ้ำไอ้อยู่โครงหนองนามาใส่
มันเอาน็อตไปเนาะ
อืม
มันเอาน็อตไปตักสี่นิ้ว
อืม เออ
มันบ่อยู่
แก่ไปแก่มามันก็หลวมแหละเนาะ
แม่นครับแม่นรวมรวม
รวมเนี่ย นี่เลย
แก่หันแก่ออกมา
เขาห้วย
ต้องยิงหมองไม้ได้บาทนี่
นี่ห้วย
เออ
โอ้จะจะบ่มีหม้องยิงแล้วจะไปยิงหม้องไหนล่ะบัดนี้
คอยเมื่อเขาไม่เห็นที่แรกย่างบุบับบุบับ
โอ
คอยว่าคันได้หน่อยยังแข็งแข็งเลย
้ บ้า
ครับวิโรจน์พาเพื่อนเพิ่น บอกโทรบอกให้เพิ่นมาเอ็ดบานหน้าต่าง ให้เพิ่นมา เมืองขอบหน้าต่างให้ เพราะว่าเพิ่นมีไอ้นี่ลูกชายเพิ่นลูกชายของคุณประพิษนี่ พานขึ้นเหล็กครับ สาเหตุเหล็กก็งอครับนี่เหล็กตัวนี้เลยนี่ เหล็กตัวนี้งอสี่เส้น บานนี้เอาไปพาดใส่หันซอกไปพาดใส่ขอบหน้าต่าง มันก็เลยหักครับ ไม่เหล็กหักแล้วก็ตัวนั้น เป็น ขอบหน้าต่างก็เลยบุบก็เลยให้ ไอ้ ช่างวิโรจน์พาเพื่อนมา เอ็ดให้ ไปเอาม่างออกไปซ่อมซ่อมแซมให้ ก็เลย พากันแก้ไขบ่ได้ก็เลยให้ วิโรจน์พาเพื่อนเพิ่นได้เขามาเอ็ดให้ ว่าก็เพิ่นก็เอ็ด เป็นสร้างประจำโคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์ เพิ่นก็เอ็ดเป็นสุอยางเรื่องกระจก เรื่องกระจกเอ็ดฝ้าเอ็ดหยังแล้วเพิ่นถนัดนะครับเพิ่นพอเพิ่นเอ็ด แบบนี้มาอยู่แล้วก็เลยให้เพิ่นมาแก้ไขให้มาเมืองว่าเอ็ดจังใดเป็นจังใดมาจังใด ก็เลยให้เพิ่นมาแก้ไขให้ครับผม นี่ ก็จะ เฮาโปแล้วเอ็ดหยังแล้วเฮาก็จะทา
ไม่สิไม่อ่าน
ทาไอ้ใส่กระเบื้องครับบัดนี้ก็จะปูกระเบื้อง
ไม่อ่านด้วยหรอ
เนาะ
ให้มันตั้งหักกันว่า
เออ
ตั้งที่หลัง
เว้ย ที่หลัง ที่หลังใส่หน่อ ยิงแล้วเรียบร้อยมันสิตั้งยังไง
นู่นยิ่งเลย
ฮะ
ข้างกันใต้ไป
โอ้ย
ยิ่งบนบุรุษใส่กระผางอยู่ที่นี่
นี่เขาพูดถึงกล้อง ไม่เหลือ ไม่ไม่ยิงใจ
เนี่ยให้เพิ่นมาสำรวจงานให้ครับ หม้องใดบ่ถูกต้องก็บอกเด้อ
ไอ้ที่ซ้อนสองซ้อนสามมีสากแล้วยังสิมีตัวนี้อยู่
ผมดำตัวสร้างดำสอดไว้
โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
เพราะว่ายิ่งใส่สากยิ่งใส่สากยัง กันเถื่อน
มอบหมายให้งานฟ้าเอาบ่ครับนี่
ว่าเป็น ว่ามันมันสิเป็นสร้างจุกจิกเหรอเนาะบักดำเนาะ
มันมันมันดีมันเก่งอยู่เด้แต่ละคนแต่มันประสาทมันมากินก่อน มันก็เลยคิดว่า
ครับ บรรยากาศยามแลงเฮา ครับผู้ดี ให้วิโรจน์ ไอ้ วิโรจน์พาเพิ่นเพิ่นมาเอ็ดอันนี้พร้อม ให้เพิ่นมา เมืองบรรยากาศ ยามแลง หลังจากฝนตกแล้ว ครับ บรรยากาศงาม สวยงามมาก
อืม เออ
เนาะ
ตายแล้วตายแล้ว อืม
แสดงว่าแก้ไขอีกหลายอย่างเล่นมาครับ
เยอะแยะเลย
<laughs>
มันแน่น จะยากกว่านี้กลับกลับไปทาง เฮ็ดไม่ได้สุด
อืม
โอ้ นี่ก็แล้ว
บ่โดนบ่โดน
ราคาพวกคือยัง
โยมเบิด
ไล่ขาไล่ขามันกินเก็บไม่มือยังยิ่งน็อตข่อยพลาดยังข้างที่
หัว กระเบื้องหลังคากับหัวเลยแก้ไขใหม่
นี่ก็แล้วเนาะค่อยเร็วไป
อ้าวเนี่ยมาจากไหน
หลังร้านบ่
เดี๋ยวคนนึง
จากซื้อใหม่งามๆเลยเป็นกีฬาแล้วเนาะ
นี่โป้วัดเนี่ย
<laughs> เจาะมันจะเจาะอีกจังได๋ยิงใส่หูเก่าบ่บัด
เปลี่ยนหูน็อตเปลี่ยนน็อตใหม่ของกระปูวัดเด้อ
ฝากในกระเป๋าเงินของมัน
บ่ของมันแล้วก็สั่งแบบนี้มัน
อ่าเอาบีบมันลงไป วันนี้ ตัวต่อไปนี่ ตัวสี่สิบอีก เอาวัดมาสี่สิบหนึ่งเขาก็แทงมาปุ๊บ ตัวต่อไปนี่เขาจะใส่ทั้งพี่ได้ป่ะเนี่ย
อ๋อใส่สลับ
เออใส่สลับ
ซ้ายขวา
บอสันมันสิพลิกคันเขาใส่ทางเดียวมันสิพลิก ถ้าเขาใส่ทางนี้
อืม
มันมันสิบ่ติงเลยป่ะเนี่ย จะบ่ติง อ่าใส่จังซี่ตัวนี้ เป็นจังซี่ อันที่เขาเอฟไว้นี่
แก้ไขไหม
เอาเอาออกเลย
<laughs>
ไป
เอาครับ
เปิดไม่ได้
มื้อนี้ก็ ช่างวิโรจน์เขามากก็ได้ความรู้อีกหลายครับได้ได้ความรู้อีกหลายครับเพื่อนมาบอกความรู้ให้กับของว่า
เออ
นี่ก็จะได้แก้ไขงานอีกครับมื้ออื่นแก้ไขไหม จะได้เอ็ดตามสูตรของวิโรจน์พาเพื่อนครับ <laughs> เพราะว่าเพื่อนก็เอ็ดผิดมาตัวนี้เพื่อนก็ง่วมลงครับบนบ่ได้ง่ายขึ้น
เสียดายเนาะ
ครับ
ช่างไหนก่อช่างดับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บ่าวต๊ะคำตากล้าครับแล้วก็ หลังจาก หลังจากไอ้วิโรจน์พาเพื่อนเพิ่น มาเมืองงานให้เพิ่นมาแก้ หน้าต่างครับให้เพิ่นมาแก้หน้าต่าง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้เพียงนี้ผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผมหลังจากวิโรจน์อันหลังจากบ่าวต๊ะคำตากล้าห้องวิโรจน์พาเพื่อนมาแก้งานให้มาเมืองงานให้ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม